สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV NEWS ประจำวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พบกับดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ ประจวบคีรีขันธ์เปิดตลาดบกถนนสายวัฒนธรรมสู้ศึกคึกคักค่ะ เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ที่บริเวณชุมชนหัวบ้านถนนสู้ศึกเขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ นายโกวิท ผกามาศ อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดงานตลาดบกถนนสายวัฒนธรรมสู้ศึกคึกคัก โดยมีนายองครักษ์ทองนิรมน รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กล่าวต้อนรับ มีนางสาววราพันธ์ชัยชนะสิริ รองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ความเป็นมา มีนางสาวธินัสสมบัติสิริผู้ช่วยปลัดกระทรวงวัฒนธรรม นายชาญวิทย์อุณหสุทธิยานนท์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายสังคมแดงโชติสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เขตหนึ่ง นายสลาวุฒิลิ้มอรุณรักษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายกมลแก้วเทศนายกเทศมนตรีเมืองประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมให้การต้อนรับและร่วมเป็นเกียรติในพิธี ซึ่งสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นำโดยนางกฤษณาแผ่แสงจันทร์วัฒนธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ร่วมกับชุมชนหัวบ้านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เกิดการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ด้วยต้นทุนทางวัฒนธรรม ซึ่งมาจากอัตลักษณ์ของชุมชนหัวบ้าน โดยจัดขึ้นเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ ซึ่งในช่วงเช้าจะเป็นการทำบุญใส่บาตรพระสงฆ์ และในช่วงบ่ายจะเป็นการจัดตลาดจำหน่ายสินค้าที่มาจากชุมชนต่างๆ และสินค้าเกษตร รวมไปถึงการแสดงสืบสานวัฒนธรรมประเพณีต่างๆของไทยเป็นต้น นายโกวิท ผกามาศ อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกล่าวว่า กระทรวงวัฒนธรรมมีเป้าหมายและพันธกิจสำคัญในการเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และทำนุบำรุงศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม ให้มีการรักษาสืบทอด และพัฒนาอย่างยั่งยืน มุ่งขับเคลื่อนงานศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม ปรับบทบาทสู่กระทรวงสังคมกึ่งเศรษฐกิจ สร้างความเข้มแข็งให้แก่ระบบเศรษฐกิจฐานรากของชุมชน ดังนั้นจึงได้ดำเนินการโครงการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจด้วยต้นทุนทางวัฒนธรรม การส่งเสริมอัตลักษณ์ของชุมชนสู่เส้นทางท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ซึ่งการดำเนินงานพัฒนาตลาดบกสืบสานวัฒนธรรมประจำปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ได้ดำเนินการคัดเลือกตลาดบกที่มีความเข้มแข็งทางด้านสถานที่และชุมชน ที่พร้อมร่วมมือร่วมใจพัฒนาศักยภาพ เพื่อยกระดับตลาดบกจำนวน สิบ แห่ง เพื่อส่งเสริมให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับประชาชน จากการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรม ซึ่งตลาดวัฒนธรรมสู้ศึกคึกคักแห่งนี้ ได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในสิบตลาดบกสืบสานวัฒนธรรมไทย ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งนับว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่ง
ตามที่ รัฐบาลชุดปัจจุบันนะครับที่นำโดยท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับท่านมีนโยบายที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศนะครับภายหลังจากสถานการณ์โควิดผ่านไปนะครับด้วยการนำมิติในทุกภาคส่วนนะครับทั้งในเชิงของการท่องเที่ยวก็ดีทั้งในเชิงของเศรษฐกิจก็ดีนะครับรวมทั้งในเชิงของวัฒนธรรมเนี่ยก็ที่จะมาทำเป็นทุนของประเทศแล้วก็นำรายได้เข้าสู่ประเทศเข้าสู่พื้นที่ลงมาถึงระดับจังหวัดระดับอำเภอ แม้กระทั่งระดับตำบลนะครับ กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับได้รับมอบหมายจากผู้บริหารระดับสูงกระทรวงวัฒนธรรมนะครับให้นำนโยบายดังกล่าวมาปฏิบัตินะครับจึงได้ดำเนินการร่วมกับสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมโดยท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมได้ ดำเนินการโครงการ สิบ ตลาดบก หก ตลาดน้ำนะครับซึ่งได้มอบให้กรมส่งเสริมวัฒนธรรมดำเนินโครงการ สิบ ตลาดบก ตลาดบกถนน วัฒนธรรม สู้ศึกคึกคักที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับได้พิจารณาแล้วเป็นสถานที่หรือว่าเป็นตลาดที่มีศักยภาพสูงในเชิงของการท่องเที่ยวนะครับที่จะสร้างเม็ดเงินสร้างรายได้เข้าสู่จังหวัดจึงได้ร่วมกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดและท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัด ท่านเครือข่ายวัฒนธรรมทุกอำเภอทั้งแปดอำเภอของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับท่านวัฒนธรรมจังหวัดเราจึงได้จัดกิจกรรมที่จะส่งเสริม ตลาดสู้ศึกคึกคักในวันนี้นะครับเป็นการที่จะ ดำเนินการร่วมกับในพื้นที่ซึ่งจริงๆเนี่ยทางพื้นที่ก็ได้ดำเนินการอยู่แล้วนะครับเพียงแต่วันนี้เรามาเปิดให้มีความคึกคักมากยิ่งขึ้นนะครับก็ได้คุยกับท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดว่า เราดูว่า จะได้มีในแต่ละสัปดาห์เนี่ยจะมีผู้ประกอบการเข้ามาดำเนินการกี่ท่านนะครับกี่รายแล้วก็เม็ดเงินหมุนเวียนในแต่ละสัปดาห์เนี่ยจะเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วเราก็คงจะมีกิจกรรมเข้ามาเสริมให้ตลาดมีความคึกคักมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะนำเงินเข้าสู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในทุกอำเภอโดยภาพรวมครับครับในในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับต่อเนื่อง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตลาดสู้ศึกคึกคักที่ตำบลหัวบ้านนี้เป็นตลาดลำดับที่สองนะครับ ที่เราได้ดำเนินการซึ่งตลาดลำดับที่หนึ่งเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาก็ได้ไปเปิดที่ ตลาดบ้านชากแง้วที่อำเภอบางละมุงนะครับจังหวัดชลบุรีก็ทราบจากการประเมินผล หลังจากเปิดตลาดไปแล้วว่าคึกคักมากนะครับนักท่องเที่ยวก็กลับเข้ามานะครับแล้วก็มีการซื้อขาย เป็นจำนวนมากนะครับ ผมก็หวังว่าตลาดคึกคักที่สู้ศึกแห่งนี้นะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นจำนวนมากหลังจากเราได้ทำการเปิดตลาดในวันนี้นะครับ ก็จะได้มีเม็ดเงินนะครับ ลงมาสู่พื้นที่นะครับ ด้วยความกรุณาของท่านผู้ประกอบการนะครับ ที่แต่งตัวอย่างสวยงามในวันนี้ทุกๆท่านนะครับ
เปิดตัวผู้สนับสนุนหลักมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสองนาฬิกาที่ผ่านมา ที่อาคารเลขที่ เก้าสิบหกทับหก เอส แอล เค คลินิกสาขาหัวหิน ถนนเพชรเกษม อำเภอหัวหิน นายภาติยะนิ่มน้อยผู้ถือลิขสิทธิ์มิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ จัดงานเปิดตัวผู้สนับสนุนหลักมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างเป็นทางการ และเปิดรับสมัครผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ที่จะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเชิญชวนเหล่าสาวงามที่มีความมั่นใจ มาสมัครประกวดมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ สองพันยี่สิบสี่ กันเยอะๆ สามารถสมัครได้ที่ เอส แอล เค คลินิกหัวหิน และสาขาเมืองประจวบคีรีขันธ์ได้ตลอดทุกวัน วัตถุประสงค์ของการจัดงานเพื่อแนะนำผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ การประกวดมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ คือ ดอกเตอร์มนัสพันธ์ จตุพันธ์คุณควาง ผู้บริหารคลินิกศัลยกรรมเสริมความงาม เอส แอล เค คลินิกสาขาหัวหิน กล่าวรายละเอียดในการจัดงานครั้งนี้ และมอบ gift voucher สำหรับผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ทุกท่าน ได้รับเกียรติจากนางพุทธิยาพันแสง อุปนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ พร้อมคณะจากสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนจำนวนมากร่วมงาน ในปีนี้พิเศษมากกว่า โดยทางกองประกวดได้เปิดโอกาสให้อำเภอต่างๆในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จัดการประกวดมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์แต่ละอำเภอ มีผู้จัดการกองประกวดของอำเภอปราณบุรี นางวัชรีศรีไทย กรรมการผู้จัดการปานสแควร์ บรรยากาศภายในงานนอกจากจะมีการเปิดตัวผู้สนับสนุนการประกวดในปีนี้ ยังจัดให้มีการแสดงโชว์เปิดงานจากศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปจากวาด้าบายซินี นำโดยคุณสุธาสินีพรหมเรียม กรรมการผู้จัดการวาด้าบายซินี และมีการเดินแบบของเหล่ามิสแกรนด์น้องอีฟ นางสาวบุญสิตาเกิดการ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ สองพันยี่สิบสาม นางสาวสุภาพรยมรัก มิสแกรนด์สมุทรปราการ สองพันยี่สิบสาม และน้องๆแกรนด์ไอดอลประจวบคีรีขันธ์ สองพันยี่สิบสาม
วินเรโท
แฟนคลับไมอาโปเหมาโรงหนังหัวหินดูแมนสรวงค่ะ วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบ นาทีที่ผ่านมา แฟนคลับต่างชาติอินเตอร์แฟนเกาหลีร่วมกับ International Fan ไมอาโป โปรโมทภาพยนตร์เรื่องแมนสรวง โดยบริจาคเงินเหมาโรงภาพยนตร์ให้กับประชาชนทั่วไป นิสิต นักศึกษาหลายๆ จังหวัดทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์ ระยอง เพชรบูรณ์ เป็นต้น ซึ่งวันนี้เป็นคิวของอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จำนวน หนึ่งร้อย ที่นั่ง ที่โรงภาพยนตร์บลูพอร์ตซีนีเพล็กซ์หัวหิน ผู้ประสานงานแฟนคลับไมค์อาโปในประเทศไทย กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า ทางแฟนคลับในประเทศเกาหลีและ International Fan Club อยากสนับสนุนผลงานของนักแสดงที่พวกเขาชื่นชอบ ทั้งอาโปณัฐวิญและไมค์ภาคภูมิ ที่เป็นนักแสดงนำของภาพยนตร์เรื่องแมนสรวง จึงได้จัดทำโปรเจกต์เหมาโรงภาพยนตร์จำนวน หนึ่งพัน ที่นั่งทั่วประเทศ ให้กับประชาชนคนไทย นิสิตนักศึกษา ได้รับชมภาพยนตร์เรื่องนี้ ไม่ใช่แค่เฉพาะแฟนคลับเท่านั้น ผู้ประสานงานยังกล่าวต่ออีกว่า ที่เลือกเมืองหัวหินเพราะเมืองหัวหินเป็นบ้านเกิดของอาโปณัฐวิญ จึงเลือกที่จะเหมาโรงภาพยนตร์ที่เมืองหัวหินในช่วงปลายของโปรเจกต์นี้ เพื่อช่วยโปรโมทงานของศิลปินในบ้านเกิดของศิลปินเอง และอยากช่วยผลักดันให้ภาพยนตร์เรื่องแมนสรวง เป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่ชวนคนไทยให้เห็นคุณค่า และความงามของวัฒนธรรมไทยมากยิ่งขึ้น รองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรชะอำประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตค่ะ วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา พันตำรวจโทธวัชชัยขุนเอม รองผู้กำกับการสอบสวนร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย บริเวณริมถนนเพชรเกษมขาล่องใต้ อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี จึงรายงานให้พันตำรวจเอกสมเกียรติโฉมฉาย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชะอำ พันตำรวจโทอภิรักษ์เพิ่มชัย รองผู้กำกับการ พันตำรวจตรีกฤษดายอดเมฆ สารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรชะอำ ทราบก่อนเดินทางไปตรวจที่เกิดเหตุพร้อมกู้ภัยสว่างสรรเพชร ที่เกิดเหตุเป็นบริเวณทางเข้าวัดบางไทรย้อย พบร่างของร้อยตำรวจโทรังสรรค์เย็นสบายอายุ ห้าสิบหก ปี รองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรชะอำ ในสภาพแต่งเครื่องแบบชุดจราจรนอนเสียชีวิตอยู่บริเวณกลางเกาะกลางถนน ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์หลวงตาโล่ แปดหนึ่งสี่เจ็ดแปด ล้มคว่ำอยู่ บนช่องทางเดินรถที่หนึ่งขาล่องใต้ และพบป้ายบอกทางล้มคว่ำอยู่ จึงได้ทำบันทึกการตรวจที่เกิดเหตุไว้ และร่วมกับแพทย์ทำการชันสูตรพลิกศพพร้อมกันนี้พลตำรวจตรีปิตินฤขัดพิชัย ผู้บังคับการภูธรจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยพันตำรวจเอกสมเกียรติโฉมฉาย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชะอำ ได้เดินทางมาดูศพผู้ตาย พร้อมให้กำลังใจญาติผู้เสียชีวิต และรับปากว่าจะดูแลสิทธิประโยชน์ให้กับญาติผู้เสียชีวิต และแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิต ขณะที่บุตรสาวกำลังจะพาพ่อเดินทางไปรับปริญญาอีกหกวัน แต่มาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตก่อน และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสี่เจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV News cabletv หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอ คลื่นความถี่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ